สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหาเลาะตลาดนัดจักหน่อยมื้อนี้ หาแนวกินแลงก่อน หาซื้อปูซื้อปลาพี่น้อง วันหยุดวันเสาร์มื้อนี้ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ โอ้ปลาหมึก เป็นตาแซ่บตัวละพี่น้อง อ่าอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น อ่าไม้ละสิบบาทครับ อ่าเจ้านี่ก็พอกินได้ครับ ก็น้ำจิ้มก็พอกินอยู่ครับน้ำจิ้ม รสชาติก็ใช้ได้ ไม้ละสิบบาทครับพี่น้อง บ่าวกล้วยก็จัดไปสิบไม้เลยมื้อนี้ ลูกสาวมักครับ คันแต่ย่างตลาดนัดอั่นพลาดบ่ได้ดอก อ่ามีของใช้ต่างๆนานาครับพี่น้อง นี่โซนของเล่นเด็กน้อยดอกนี่ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็หลายครับ นี่วันเสาร์ก็บ่ค่อยเท่าใดคันแม่น อ่าวันอาทิตย์ก็เต็มอะพี่น้อง อยู่สามแยกพระประแดงครับตลาดนี้ อ่าตลาดอาเขตครับผมตลาดอาเขต โอ้ไก่เออบ่แม่นตัวนี้ แต่นกกระทาหมุนครับ ตัวละยี่สิบบาทนก นกกระทาหมุน รสรสชาติดีครับแซ่บอยู่เคยกินของเพิ่นอยู่เจ้านี่ ใช้ได้อยู่ครับ อ่าเสื้อผ้าต่างๆนานาชนิด หลายพี่น้อง คันแม่นวันอาทิตย์หลายกว่านี้ อ่านี่วัน อ่าวันเสาร์ยามแลงครับ อ่าเนี่ยต้นต้นสังครับต้นกระสังอ่าบอนไซครับต้นละเจ็ดสิบบาท โอ้ผู้ใดมีงามอ่ามีบ้านงามๆก็ เป็นตาซื้อไปประดับอยู่พี่น้อง ต้นกระสังเตี้ยครับ อ่ากระสังบอนไซครับผม เพิ่นเฮ็ดได้งามครับ สวยมากๆเลยนี่ โอ้ ไสน้อปลากิม ปลากิมไหมครับเพิ่นว่าซั่น
เปิดเพลงฟังได้เลยครับ
<laughs> อ่าของใช้ต่างๆนานาหลายครับ ตลาดนัดอาเขตครับผม สามแยกพระประแดง
แน่นไหมครับเสียง อ่าใช่ไหมนะฮะผมแนะนำลูกค้าคือเอาไปให้คุ้มที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ได้สองสามวันจะห่างแล้วโอ๊ย
โซนบลูทูธ บ่แพงครับ
แล้วนะครับ
พอซื้อพอสอยอยู่ อ่ารองเท้าก็คู่ละหกสิบบาทครับผม
อาจจะผมปิดเสียงให้นะครับ ลดแล้วลดแล้วลดแล้ว ทุกอย่างเลยครับ
อ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อที่รับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ